สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก ท่ามกลางเกลียวคลื่นของประวัติศาสตร์การเมืองโลก ไม่มีใครที่จะมีภาพลักษณ์อันซับซ้อนและย้อนแย้งไปกว่าริชาร์ดมิลเฮาส์นิกสัน ชายผู้ไต่เต้าจากความยากจน สู่จุดสูงสุดของมหาอำนาจโลก และร่วงหล่นลงมาอย่างเจ็บปวดที่สุด เขาคือรัฐบุรุษอัจฉริยะที่เปิดประตูความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนอย่างเหนือความคาดหมาย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็คือจอมทัพผู้อยู่เบื้องหลังคำสั่งระดมทิ้งระเบิดถล่มแผ่นดินลาวและเวียดนามอย่างบ้าคลั่ง จนกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่นองเลือดและมืดมนที่สุดครั้งหนึ่งของมนุษยชาติ วันนี้เราจะย้อนกลับไปสำรวจชีวิตของชายผู้มีฉายาว่าทริกกี้ดิก ตั้งแต่วันที่เขาเป็นเพียงเด็กชายในไร่มะนาว จนถึงวันที่เขาตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดี ท่ามกลางรอยด่างพร้อยของคดีวอเตอร์เกต เพื่อดูว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เขากลายเป็นทั้งวีรบุรุษ และทรราชในสายตาของคนต่างยุคสมัย เรื่องราวของอำนาจ ความลับ และการพังทลายของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ครับ
ใช่ครับ ริชาร์ด มิลเฮาส์ นิกสัน ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ณ บ้านหลังเล็กๆ ในไร่มะนาวที่เมืองยอบาลินดา รัฐแคลิฟอร์เนีย ท่ามกลางบรรยากาศของครอบครัวเควเกอร์ที่เคร่งครัดและยากจน ชีวิตวัยเยาว์ของเขาเต็มไปด้วยความตรากตรำและการสูญเสียพี่น้องจากโรคร้าย ซึ่งหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและมุมานะอย่างสูง เขาฉายแววความเฉลียวฉลาดด้วยการคว้าทุนการศึกษา และจบด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยดูคในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ก่อนจะเริ่มต้นอาชีพทนายความในบ้านเกิด แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ผลักดันเขาเข้าสู่เวทีระดับโลก คือการเข้ารับใช้ชาติในกองทัพเรือช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งทำให้นิกสันมองเห็นภาพกว้างของภูมิศาสตร์การเมือง และเริ่มสั่งสมประสบการณ์การบริหารจัดการคน
ครับผม เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นิกสันตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในนามพรรคริพับลิกัน และสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ จากการเป็นหัวหอกในการไล่ล่าคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะในคดีของอัลเจอร์ฮิส ซึ่งทำให้นักการเมืองหนุ่มรายนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านลัทธิแดงอย่างดุดัน จนสามารถก้าวเข้าสู่ตำแหน่งวุฒิสมาชิกได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ด้วยวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี ความโดดเด่นของเขาไปเข้าตาดไวท์ดีไอเซนฮาววีรบุรุษสงครามที่กำลังชิงตำแหน่งประธานาธิบดี นิกสันจึงได้รับเลือกให้เป็นคู่หูชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี และได้รับชัยชนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แม้จะเผชิญข่าวฉาวเรื่องกองทุนส่วนตัว แต่เขาก็ใช้ทักษะการสื่อสารผ่านวาทะ Checker Speech ทางโทรทัศน์ กอบกู้สถานการณ์และครองใจมหาชนได้สำเร็จ เขาทำหน้าที่รองประธานาธิบดีอย่างแข็งขันถึง แปด ปี โดยเฉพาะการปะทะคารม Kitchen Debate กับผู้นำโซเวียต ที่แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของเขา
อย่างไรก็ตาม เส้นทางสู่จุดสูงสุดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อเขาพ่ายแพ้ให้กับจอห์น เอฟ เคนเนดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อย่างหวุดหวิด ตามมาด้วยความพ่ายแพ้ในการชิงเก้าอี้ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย จนดูเหมือนว่าอาชีพทางการเมืองของเขาจะจบสิ้นลง แต่นิกสันไม่เคยยอมแพ้ เขาใช้เวลาในช่วงที่ตกต่ำออกเดินทางไปทั่วโลก และรอคอยจังหวะที่เหมาะสม จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามเวียดนาม และการจราจลในอเมริกา นิกสันกลับมาอีกครั้ง ด้วยภาพลักษณ์ของผู้นำที่สัญญาจะสร้างกฎหมายและระเบียบ พร้อมคำมั่นที่จะยุติสงครามด้วยเกียรติยศ เขาเอาชนะฮิวเบิร์ต ฮัมฟรีย์และก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ สามสิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มต้นยุคสมัยที่เขามีอำนาจล้นพ้น ในการสั่งระดมเครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มอินโดจีนอย่างโหดร้าย พร้อมกับการพลิกประวัติศาสตร์ ด้วยการเปิดสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเป็นทั้งจุดรุ่งโรจน์และจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทางการเมืองในเวลาต่อมา
ใช่ครับ ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ภายใต้การบริหารของริชาร์ด นิกสัน และความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับเฮนรี่ คิสซินเจอร์ สหรัฐอเมริกาได้ดำเนินปฏิบัติการทางทหารที่ถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดจากรัฐสภา และประชาชนชาวอเมริกันในขณะนั้น นั่นคือการระดมทิ้งระเบิดใส่ประเทศลาวอย่างบ้าคลั่ง นิกสันมองว่าลาวไม่ได้เพียงประเทศทางผ่าน แต่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่เวียดนามเหนือใช้เป็นเส้นทางลำเลียงพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่รู้จักกันในนาม เส้นทางโฮจิมินห์ โฮจิมินห์เทรล เพื่อเข้าไปสนับสนุนการรบในเวียดนามใต้ ปฏิบัติการครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การสกัดกั้นธรรมดา แต่นิกสันได้สั่งการให้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง บินขึ้นจากฐานทัพในไทยและกวม เพื่อถล่มพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันออกของลาวอย่างต่อเนื่องและรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลก โดยสถิติระบุว่ามีการทิ้งระเบิดลงบนแผ่นดินลาวมากกว่า สอง ล้านตัน ซึ่งมากกว่าจำนวนระเบิดทั้งหมดที่สหรัฐเคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก ส่งผลให้ลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดหนักหน่วงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากร
ครับผม สภาพของลาวในเวลานั้นเปรียบเสมือนนรกบนดิน หมู่บ้านหลายพันแห่งถูกทำลายจนราบคาบ ประชากรนับแสนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย และอาศัยอยู่ในถ้ำเพื่อเอาชีวิตรอดจากการโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นแทบทุกนาที ที่น่าเศร้าที่สุดคือ ระเบิดจำนวนมากที่นิกสันสั่งทิ้งลงมานั้น เป็นระเบิดพวง cluster bombs ซึ่งเป็นลูกเหล็กขนาดเล็กจำนวนมหาศาลที่กระจายตัวออกไปทั่วบริเวณ และมีถึงร้อยละ สามสิบ ที่ไม่ระเบิดในทันที กลายเป็นกับดักสังหารที่ยังคงฝังตัวอยู่ใต้ดินจนถึงปัจจุบัน คราบน้ำตาและรอยแผลจากอำนาจการสั่งการของนิกสันในครั้งนี้ ไม่ได้เพียงแค่ต้องการทำลายล้างคอมมิวนิสต์เท่านั้น แต่ได้ทำลายรากฐานชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในลาวไปหลายชั่วอายุคน กลายเป็นมรดกบาปที่โลกไม่มีวันลืมเลือน
ใช่ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถือเป็นปีที่ริชาร์ด นิกสันก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจอย่างที่ประธานาธิบดีน้อยคนนักในประวัติศาสตร์อเมริกาจะทำได้ เขาเริ่มต้นปีด้วยการสร้างปรากฏการณ์ความประหลาดใจเชิงยุทธศาสตร์ที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลก นั่นคือการเดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งในขณะนั้นถูกมองเป็นศัตรูคู่อาฆาตที่ไม่มีวันลดราวาศอกให้กัน การที่นิกสันผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงมาจากการเป็นนักต่อต้านคอมมิวนิสต์ตัวยง เป็นผู้เดินไปจับมือกับประธานเหมาเจ๋อตงด้วยตัวเอง ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดประตูทางการทูตที่ปิดตายมานานกว่า สอง ทศวรรษ แต่ยังเป็นการรุกฆาตทางการเมืองที่ทำให้สหภาพโซเวียตต้องหันมาเกรงใจสหรัฐอเมริกามากขึ้นตามมานำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญาจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์ ซอลหนึ่งในเวลาต่อมา ซึ่งภาพลักษณ์ของเขาในตอนนั้นถูกยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษผู้สร้างสันติภาพ ที่สามารถผ่อนคลายความตึงเครียดของสงครามเย็นลงได้อย่างน่าอัศจรรย์
ครับผม ความสำเร็จในเวทีโลกนี้เองที่กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสมัยที่สอง นิกสันใช้กลยุทธ์การหาเสียงที่เน้นความมั่นคงและชัยชนะในต่างแดน จนสามารถกวาดเสียงได้ถึง ห้าร้อยยี่สิบ เสียงต่อ สิบเจ็ด เสียงของคู่แข่งอย่างจอร์จแมคโกเวนซึ่งถือเป็นการชนะแบบถล่มทลาย Landslide Victory ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ โดยเขาชนะในเกือบทุกรัฐ ยกเว้นเพียงรัฐแมสซาชูเซตส์และเขตดีซีเท่านั้น ในวินาทีนั้น นิกสันดูเหมือนจะเป็นบุคคลที่ไร้เทียมทาน เขามีทั้งอำนาจล้นมือ ความนิยมจากประชาชน และความสำเร็จระดับโลกที่จับต้องได้ ทว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความล่มสลายที่ชื่อว่าวอเตอร์เกตก็ได้ถูกหว่านเอาไว้แล้วอย่างเงียบเชียบ จากการสั่งการให้มีการดักฟังและยารกรรมข้อมูลคู่แข่ง ซึ่งในขณะนั้นไม่มีใครคิดเลยว่า ชายที่เพิ่งได้รับความไว้วางใจจากคนทั้งชาติอย่างท่วมท้น จะต้องกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกและคนเดียวเท่านั้น ที่จะต้องเดินออกจากตำแหน่งด้วยความอัปยศในเวลาไม่กี่ปีให้หลังไป
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของหายนะที่ทำลายเส้นทางอาชีพของริชาร์ด นิกสัน เริ่มต้นขึ้นในคืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมชาย ห้า คนที่ลักลอบเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของพรรคเดโมแครต ณ อาคารวอเตอร์เกตในกรุงวอชิงตันดีซี
ในตอนแรกทำเนียบขาวพยายามบ่ายเบี่ยงว่ามันเป็นเพียงการลักเล็กขโมยน้อยชั้นเลว และไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับประธานาธิบดี แต่นักข่าวสองคนจากวอชิงตันโพสต์คือบ๊อบวูดเวิร์ดและคาร์ลเบิร์นสไตน์ได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวลับฉายา Deep Throat จนสามารถขุดคุ้ยพบความเชื่อมโยงว่า เงินที่ใช้จ้างกลุ่มคนเหล่านี้มาจากกองทุนรณรงค์หาเสียงของนิกสันเอง ความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นเมื่อมีการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนของวุฒิสภา ซึ่งนำไปสู่การเปิดโปงที่น่าตกใจที่สุด คือการที่นิกสันแอบติดตั้งระบบบันทึกเสียงลับไว้ในห้องทำงานรูปไข่ เพื่อบันทึกการสนทนาทุกอย่างที่เกิดขึ้น คณะอัยการและสภาคองเกรส จึงเรียกร้องให้นิกสันส่งมอบแถบบันทึกเสียงเหล่านั้น แต่นิกสันอ้างอภิสิทธิ์ทางการบริหาร Executive Privilege เพื่อปฏิเสธ โดยให้เหตุผลเรื่องความมั่นคงของชาติ การยื้อแย้งดำเนินไปจนถึงศาลฎีกา ซึ่งมีคำพิพากษาเป็นเอกฉันท์ให้นิกสันต้องส่งมอบแถบบันทึกเสียงทั้งหมด ครับผม เมื่อแถบบันทึกเสียงถูกเปิดเผย สิ่งที่ชาวอเมริกันได้ยินไม่ใช่แค่แผนการเมืองทั่วไป แต่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า นิกสันพยายามสั่งการให้ เอฟ บี ไอ ยุติการสอบสวนคดีวอเตอร์เกตเพื่อปกป้องพวกพ้อง เทปม้วนนี้ถูกขนานนามว่า Smoking Gun หรือหลักฐานมัดตัวที่ดิ้นไม่หลุด มันพิสูจน์ว่าประธานาธิบดีโกหกต่อประชาชน และขัดขวางกระบวนการยุติธรรมอย่างจงใจ แรงสนับสนุนจากพรรคริพับลิกันที่เคยเหนียวแน่น เริ่มพังทลายลง เหล่าแกนนำพรรคเดินทางไปแจ้งนิกสันที่ทำเนียบขาวว่า เขาไม่มีเสียงสนับสนุนเพียงพอที่จะรอดพ้นจากการถูกถอดถอนได้อีกต่อไป ท้ายที่สุด นิกสันซึ่งตกอยู่ในสภาวะกดดันอย่างหนัก และเผชิญกับความโดดเดี่ยวทางการเมือง จึงตัดสินใจชิงลาออกก่อน ที่จะถูกขับออกจากตำแหน่งอย่างอัปยศ กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์สหรัฐ ที่ต้องทิ้งเก้าอี้กลางคัน ทิ้งไว้เพียงรอยด่างพร้อยในระบบประชาธิปไตยที่โลกต้องจดจำไปตลอดกาล ใช่ครับ ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกา แรงกดดันต่อตัวริชาร์ด นิกสันได้พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน เมื่อหลักฐานสำคัญที่เรียกกันว่า แถบบันทึกเสียงที่เป็นหลักฐานมัดตัว Smoking Gun Tape ถูกเปิดเผยออกมา ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า นิกสันพยายามใช้อำนาจแทรกแซงการสืบสวนของ เอฟ บี ไอ ในคดีวอเตอร์เกตมาตั้งแต่ต้น ทำให้กระแสสังคมและแรงสนับสนุนในสภาคองเกรส พังทลายลงอย่างรวดเร็ว แม้แต่สมาชิกพรรครีพับลิกันที่เคยภักดีต่อเขา ก็เริ่มหันหลังให้เขา โดยกลุ่มวุฒิสมาชิกอาวุโสได้เข้าพบเขาที่ทำเนียบขาว เพื่อแจ้งข่าวร้ายว่า เขาไม่มีเสียงสนับสนุนเพียงพอที่จะรอดพ้นจากการถูกถอดถอนได้อีกต่อไป เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่จนมุม นิกสันจึงต้องตัดสินใจในสิ่งที่ไม่มีประธานาธิบดีคนใดในประวัติศาสตร์สหรัฐเคยทำมาก่อน ครับผม ในคืนวันที่ แปด สิงหาคม คริสตศักราช สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นิกสันปรากฏตัวผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ จากห้องโอวัลออฟฟิศด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดและเหนื่อยล้า เขาประกาศต่อหน้าชาวอเมริกันและชาวโลกด้วยน้ำเสียงที่พยายามรักษาความหนักแน่นว่า ข้าพเจ้าจะลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี โดยมีผลในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง เขาให้เหตุผลว่าเพื่อประโยชน์ของชาติที่ต้องการเยียวยา และมีรัฐบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มกำลัง มากกว่าจะมาจมปลักอยู่กับการต่อสู้ในชั้นศาลที่ยืดเยื้อ เช้าวันที่ เก้า สิงหาคม คริสตศักราช สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บรรยากาศในทำเนียบขาวเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและตึงเครียด นิกสันได้กล่าวอำลาเจ้าหน้าที่และคณะงานด้วยอารมณ์ที่พรั่งพรู เขาพูดถึงวัยเด็กและความยากลำบากของแม่ด้วยน้ำตาคลอเบล ก่อนจะเดินผ่านพรมแดงไปยังเฮลิคอปเตอร์มารีนวันที่จอดรออยู่บนสนามหญ้าทิศสอง ก่อนจะก้าวขึ้นเครื่อง เขาได้หันกลับมาหาฝูงชน ชูมือทั้งสองข้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตัว V ที่หมายถึงชัยชนะ ซึ่งเป็นภาพจำที่ขัดแย้งกับสถานะของผู้แพ้ทางการเมืองในขณะนั้นอย่างรุนแรง เฮลิคอปเตอร์ทะยานขึ้นฟ้าพานิกสันออกไปจากวอชิงตันดีซี ในขณะที่เขายังคงเป็นประธานาธิบดีอยู่เพียงไม่กี่นาที จนกระทั่งเวลาเที่ยงตรงมาถึง จดหมายลาออกฉบับสั้นๆ ที่ส่งถึงรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็มีผลโดยสมบูรณ์ และทำให้เจอราลด์ฟอร์ด สาบานตนเข้ารับตำแหน่งแทน ทิ้งไว้เพียงตำนานของชายผู้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยคะแนนเสียงถล่มทลาย แต่กลับต้องลงจากอำนาจด้วยความอัปยศที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต
ใช่ครับ การถอนทัพของสหรัฐอเมริกาออกจากสงครามเวียดนาม ภายใต้รัฐบาลของริชาร์ด นิกสัน ไม่ใช่เพียงการถอนกำลังพลกลับบ้านแบบเรียบง่าย แต่เป็นกระบวนการที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ทางทหาร การทูตที่ซับซ้อน และการนองเลือดที่ขยายวงกว้าง นิกสันและที่ปรึกษาคู่ใจอย่างเฮนรี่ คิสซินเจอร์ ได้ริเริ่มนโยบายที่เรียกว่าการทำให้เป็นเวียดนาม Vietnamization ซึ่งมีเป้าหมายหลักคือ การถ่ายโทนภาระการรบจากกองทัพอเมริกัน ไปสู่กองทัพเวียดนามใต้ โดยสหรัฐจะยังคงสนับสนุนด้านอาวุธ งบประมาณ และการฝึกสอน เพื่อให้ชาวเวียดนามสู้กันเองได้ ในขณะที่อเมริกาค่อยๆ ถอยออกมาอย่างมีเกียรติ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่จำนวนทหารอเมริกันในสมรภูมิเริ่มลดน้อยลง นิกสันกลับสั่งขยายขอบเขตของสงครามอย่างลับๆ โดยการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดอย่างหนักหน่วงในกัมพูชาและลาว เพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของเวียดนามเหนือ
ซึ่งการตัดสินใจนี้ได้จุดชนวนการประท้วงต่อต้านสงครามครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ เนื่องจากประชาชนรู้สึกว่านิกสันกำลังผิดสัญญาที่จะยุติสงคราม แต่กลับไปขยายไฟสงครามให้ลุกลามไปยังประเทศเพื่อนบ้านแทน
ครับผม ในด้านการทูต นิกสันและคิสซินเจอร์ได้ดำเนินกลยุทธ์การทูตสามเหลี่ยม โดยการพยายามปรับสัมพันธไมตรีกับจีนและสหภาพโซเวียต เพื่อกดดันให้เวียดนามเหนือยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจา การเจรจาสันติภาพที่กรุงปารีสดำเนินไปอย่างยาวนาน และเต็มไปด้วยความขัดแย้ง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ การทิ้งระเบิดช่วงคริสต์มาสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นการโจมตีทางอากาศต่อฮานอยและไฮฟองอย่างรุนแรง เพื่อบีบให้เวียดนามเหนือยอมลงนาม จนในที่สุดข้อตกลงสันติภาพปารีสจึงได้รับการลงนามในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่งผลให้ทหารอเมริกันหน่วยสุดท้าย ถอนตัวออกจากเวียดนามอย่างเป็นทางการ แต่ทว่าสันติภาพที่มีเกียรติที่นิกสันวาดหวังไว้ กลับพังทลายลงในเวลาเพียง สอง ปี เมื่อกองทัพเวียดนามเหนือเปิดฉากบุกครั้งใหญ่ และยึดกรุงไสง่อนได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ทิ้งภาพจำสุดท้ายของการถอนทัพที่วุ่นวายและน่าสลดใจ ผ่านภาพเฮลิคอปเตอร์ที่พยายามขนย้ายผู้คนออกจากดาดฟ้าสถานทูต ทิ้งให้เวียดนามใต้ล่มสลาย และลาวกับกัมพูชาต้องตกอยู่ภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ ตามทฤษฎีโดมิโนที่อเมริกาเคยหวาดกลัว
ใช่ครับ ภายหลังจากที่ริชาร์ด นิกสันก้าวลงจากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ซีคิงที่มารับเขาจากสนามหญ้าหน้าทำเนียบขาวเป็นครั้งสุดท้าย ชีวิตของเขาได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวและความขมขื่นอย่างที่สุด เขาเดินทางกลับไปยังบ้านพัก ลาคาซาปาซิฟิกาในเมืองซานเคลเมนที รัฐแคลิฟอร์เนีย ท่ามกลางภาวะซึมเศร้าและวิกฤตทางการเงินจากค่าใช้จ่ายทางกฎหมายที่พอกพูน นิกสันต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทางกายจากโรคเกล็ดเลือดอุดตันในเส้นเลือดดำจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยต่อลมหายใจทางการเมืองของเขา คือการได้รับอภัยโทษจากประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ด ซึ่งแม้จะทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่มันก็ทำให้เขาไม่ต้องเผชิญกับการจองจำในคุก และมีโอกาสเริ่มต้นภารกิจกู้คืนเกียรติยศที่กินเวลากว่า ยี่สิบ ปี ในช่วงปีแรก ๆ นิกสันถูกปฏิบัติเหมือนคนนอกโคกของสังคม แต่เขาใช้ความมานะอุตสาหะที่เคยมีมาตลอดชีวิต ในการเขียนบันทึกความทรงจำชื่อว่า อาร์ เอ็น The Memoirs of Richard Nixon ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีและทำเงินให้เขาอย่างมหาศาล
ครับผม เขาเริ่มปรากฏตัวต่อสาธารณชนผ่านการให้สัมภาษณ์กับเดวิดฟรอสต์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการปะทะคารมครั้งประวัติศาสตร์ ที่เขาได้ยอมรับต่อหน้าผู้ชมทั่วโลกว่า เขาได้ทำให้ชาติไทยผิดหวัง หลังจากนั้นนิกสันได้เปลี่ยนกลยุทธ์จากการแก้ตัวเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ เขาเริ่มเขียนหนังสือเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกหลายเล่ม เช่น Real Peace และ No More Vietnams เพื่อตอกย้ำว่าแม้เขาจะล้มเหลวในเรื่องจริยธรรมที่บ้านเกิด แต่เขาก็ยังคงเป็นอัจฉริยะด้านการต่างประเทศที่ไม่มีใครเทียบได้ ความพยายามของเขาเริ่มสัมฤทธิ์ผล เมื่อประธานาธิบดีรุ่นหลังๆ เริ่มเห็นคุณค่าในประสบการณ์ของเขา ทั้งโรนัลด์เรแกน และจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช ต่างแอบติดต่อขอคำปรึกษาจากเขาในเรื่องความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียตและจีน นิกสันใช้ความรอบรู้ระดับโลก เดินทางเยือนต่างประเทศในฐานะพลเมืองธรรมดา แต่ได้รับการต้อนรับเยี่ยงประมุขแห่งรัฐ โดยเฉพาะในจีนที่เขายังคงถูกจดจำในฐานะมิตรเก่า ผู้เปิดประตูสู่ตะวันตก ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภาพลักษณ์ของเขาได้เปลี่ยนจากผู้นำที่ถูกขับไล่ กลายเป็นรัฐบุรุษอาวุโสผู้ทรงอิทธิพล เขาถูกเชิญไปพูดในงานสำคัญระดับนานาชาติ และได้รับความเคารพจากเหล่านักวิชาการและมีเดียมวลชน ที่เคยจองล้างจองผลาญเขา การสร้างห้องสมุดประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันในบ้านเกิดที่ยอบาลินดา เป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาอย่างเป็นทางการ นิกสันใช้เวลาในช่วงบั้นปลายชีวิต พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า แม้ประวัติศาสตร์จะจดจำคดีวอเตอร์เกตและสงครามที่โหดร้าย แต่เขาก็เป็นฟีนิกซ์ทางการเมืองที่ไม่มีวันตาย และเขาสามารถลิขิตบทส่งท้ายชีวิตของตนเองได้จบลงด้วยความสง่างามมากกว่าที่ใครจะคาดคิด
ใช่ครับ ในเย็นวันที่ สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ขณะที่ริชาร์ด นิกสันกำลังเตรียมตัวรับประทานอาหารเย็นที่บ้านพักในเมืองพาร์คริช รัฐนิวเจอร์ซีย์ ร่างกายที่ผ่านการกรำศึกทางการเมืองมาอย่างยาวนาน ก็ได้ล้มลงจากอาการหลอดเลือดสมองตีบอย่างรุนแรง อาการของเขาหนักหนาจนส่งผลกระทบต่อการพูด และการเคลื่อนไหวซีกขวา นิกสันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในนิวยอร์กทันที ท่ามกลางความสนใจของคนทั่วโลก ที่เฝ้าติดตามอาการของอดีตผู้นำผู้เป็นตำนานรายนี้ อย่างไรก็ตาม ตลอดระยะเวลา สี่ วันในโรงพยาบาล อาการของเขากลับทรุดลงเรื่อยๆ จนเกิดสภาวะสมองบวม และเข้าสู่โคม่าลึก
ครับผม จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ริชาร์ด นิกสันก็ได้ปิดฉากชีวิตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและสีสันลงอย่างสงบในวัย แปดสิบเอ็ด ปี การจากไปของเขาเปรียบเสมือนการปิดตำนานบุรุษผู้มีอิทธิพลสูงสุดคนหนึ่งในยุคสงครามเย็น รัฐบาลสหรัฐได้จัดพิธีศพอย่างสมเกียรติในฐานะอดีตประธานาธิบดี ณ ห้องสมุดริชาร์ด นิกสันในบ้านเกิดที่เมืองยอบาลินดา รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งภาพประวัติศาสตร์ที่หาดูได้ยากที่สุด คือการปรากฏตัวพร้อมกันของประธานาธิบดี และอดีตประธานาธิบดีสหรัฐถึง ห้า คน ได้แก่ เจอรัลด์ ฟอร์ด จิมมี่ คาร์เตอร์ โรนัลด์ เรแกน จอร์จ เอช ดับเบิลยู บุช และบิล คลินตัน ที่มายืนไว้อาลัยร่วมกันเป็นครั้งแรก ใช่ครับ ในพิธีศพนั้น บิล คลินตัน ประธานาธิบดีในขณะนั้น ได้กล่าวคำไว้อาลัยที่พยายามลบภาพจำความผิดพลาดในอดีตของนิกสัน โดยขอให้ชาวอเมริกันจดจำเขาในฐานะรัฐบุรุษผู้มองการไกลในเวทีโลก มากกว่าจะจดจำเพียงเรื่องอื้อฉาววอเตอร์เกต ร่างของนิกสันถูกฝังเคียงข้างแพทนิกสัน ภริยาคู่ชีวิตที่ล่วงลับไปก่อนหน้าเพียงหนึ่งปี บนแผ่นหินจารึกหลุมศพของเขา ไม่ได้เขียนถึงชัยชนะจากการเลือกตั้งถล่มทลาย หรือการทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ แต่กลับสลักข้อความสั้นๆ ที่สะท้อนถึงปรัชญาชีวิตของเขาว่า เกียรติยศสูงสุดที่ประวัติศาสตร์จะมอบให้ได้ คือตำแหน่งผู้สร้างสันติภาพ ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังเป็นผู้ตัดสินว่า ตัวตนที่แท้จริงของเขานั้น คือผู้สร้างสันติภาพ หรือผู้ทำลายกันแน่ ครับผม สรุป ริชาร์ด นิกสัน คือภาพสะท้อนของความทะเยอทะยานที่พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด ก่อนจะดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดอย่างน่าหายใจ ในแง่หนึ่งเขาคือรัฐบุรุษผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ที่กล้าเปิดประตูสู่จีน เพื่อคานอำนาจโซเวียต แต่ในอีกแง่หนึ่งเขากลับเป็นเงาทมิฬในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในลาวที่ต้องเผชิญกับพายุระเบิดทำลายล้าง จากการตัดสินใจของเขา ความขัดแย้งในตัวตนของนิกสันมีทั้งความอัจฉริยะและความหวาดระแวง ซึ่งนำไปสู่คดีวอเตอร์เกตที่ปิดฉากอำนาจของเขาด้วยการลาออกเพียงหนึ่งเดียวในหน้าประวัติศาสตร์อเมริกา ทิ้งมรดกเป็นบทเรียนราคาแพง เกี่ยวกับจริยธรรมของผู้นำและรอยแผลจากสงครามที่ไม่วันลบเลือน หากคุณหลงใหลในเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้น การชิงไหวพริบทางการเมือง และเหตุการณ์พลิกโลกที่ยังส่งผลมาจนถึงปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญ และเหตุการณ์สำคัญทั่วโลก ที่เราจะหยิบมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดและแหลมคมเช่นนี้ในตอนต่อไปครับ